สำบายดีพี่น้อง เวทีเพิ่นเริ่มตั้งแล้วพี่น้อง ตั้งหม้องเก่าล่ะพี่น้อง ตั้งหม้องเก่าหม้องเคยตั้ง รอบก่อน ทีมบ่หลับบ่นอนเริ่มตั้งแล้วพี่น้อง แล้วเริ่มตั้งตั้งแต่พ่อยุทธอั่น ขึ้นไล่พู้นล่ะพี่น้องเพิ่นเริ่ม เอาลงเอาเหล็กเอาหยังลง ข้างข้างนี่ก็แม่นแมคโครพี่น้องแมคโครบิ๊กซี คือเก่าล่ะผู้ใดอยากไปห้างก็ไปลูกเต้าผู้ใดอยากไปห้างก็ไปพี่น้อง ตั้งเวทีกันแล้วเบิ่งลูกๆก็สินอนอยู่ประมาณนี้ล่ะเจ้วกินข้าวไปพากันกินข้าวไป ปู พากันกินข้าวไป เซเว่นบ่พากันสั่งเซเว่นบ่ ยูโรกินแล้วบ่ ทันตื่น ฉันลงกินแล้วบ่เฉินกินยาแล้วไปอ่ะ
ข้าวต้ม กินข้าวต้มแล้ว
ข้าวต้มโจ๊กบ่
แม่น เรียก ถามแม่ลูกว่ายาม
ฮะ
ถามแม่ลูกว่ายาม
ไปกินน้ำเย็นเด้อหลงเด้อ
บ่กินละบุญ หือ
สิบ่ได้นอนนี่ เพราะวันนี้เราบ่มีไฟติ ลง เราบ่มีไฟใช้บ่
มันต้องต่อนี่
อยู่นำร่มนำเงาแหน่อยู่นำหม้องเต็นท์รถจอดแหน่พี่น้อง ส่วนมากอยู่นำเต็นท์รถจอด บ่มีหม้องนอน นอนคือเก่า หม้องเก่าล่ะพี่น้อง เฉินลงกับไข้มื้อคืนบ่ได้ขึ้นเต็นท์แม่นบ่ลง เฉินลงมื้อคืนกับลาบ่ได้เต้น
แม่น บ่ได้ขึ้นเต้นค่ะ ลา
ไข้
ขึ้นบ่ไหว ที่แรกว่าจะขึ้นเต้นล่ะพี่น้อง แต่มันบ่ไหวก็เลยลาครู
โอ้ก็ลาล่ะถึงร่างกายเจ้าของบ่นี่ก็ลา มันไข้แหน่ก็จั่งขึ้น
บ่แท้แท้นี่บ่ลาเดะพี่น้อง บ่อยากขาดงานเพิ่น อาจารย์เพิ่นว่า
ขาดงานเราก็ขาดเงินเราก็บ่ได้เงินเนาะ
แม่น
เราบ่ได้ขึ้นเต็นท์เราก็บ่ได้เงินเดะ บ่มีผู้ใดอยากขาด มื้อนี้เต้นบ่ล่ะหลง
เต้นมื้อนี้เต้น
ไข้ไป
ไคแหน่แล้วก็เลยได้เต้นพี่น้อง มันเริ่มไคแหน่แล้วก็เลยได้เต้น บ่อยาก
ยาก็ดีอยู่เดะเนาะยานำผู้จัดการมาเดี่ยว
แม่น บ่อยาก บ่อยากลาหลาย ย้านเพิ่นว่าให้ก็เลย มันไคแหน่เราก็
เออไข้แหน่เราก็ขึ้น
ค่อยค่อยเฮ็ดไปหั้นล่ะ
ไข้แหน่เราก็จั่งขึ้น มื้ออื่น มื้ออื่นเราก็ไปบ้านเราแล้ว
บ่ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแม่นบ่นี่
แม่น
ฮะ บ่แม่น
แม่น
วันที่สิบเดิน เดินทางติ
อืม มื้ออื่นเราก็กลับ ศรีสะเกษ
เพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง กลับบ้านเรา
อ้ายพี่น้อง จะ พี่น้องทางศรีสะเกษสิได้เบิ่งโชว์ศรีสะเกษแล้วสิ
โซ่ใหม่เด้ เคียงอันนี้ใหม่เด้ ครูปอว่าถามครูปอแล้ว
บ่ เครื่องเอใหม่แม่นบ่
แม่น ถามครูปอแล้วเครื่องเอใหม่
พี่น้องท่าเบิ่งเด้อโชว์ศรีสะเกษ
พี่น้อง
ผู้ชายชุดใหม่แต่ผู้หญิงชุดเดิมนะครับพี่น้อง
ครูปอครูปอบอกแล้วว่าอุปกรณ์ใหม่ การโชว์ เครื่องประดับ
มีแต่เครื่อง
ใหม่พี่น้อง
เครื่องในตัวเราแหละเป็นใหม่เบิด
อุ๊ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นแรงเพราะว่าตัวเองได้เต้นโชว์ศรีสะเกษนะพี่น้อง
เนาะ ตื่นเต้นแทน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
นี่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดให้เฮ็ดโชว์ให้แต่ละจังหวัดนี่คือต้องจ้างสาวน้อยหลายหลาย
ต้องจ้าง สามร้อยอัปขึ้นไปแล้ว <laughs> เอาอย่าง
โอ๊ยศรีสะเกษประมาณว่า
จั่งใดก็ร้อยร้อยขึ้นสองร้อยแล้วพี่น้อง
ศรีสะเกษสองร้อยกว่าคิวงานเดะ
เออ
เพิ่นจ้างน่ะพี่น้อง
ต้องต้องจ้าง สองร้อยขึ้นเด้อพี่น้อง จังหวัดใดอยาก อยากเฮ็ดให้ให้สาวน้อยเฮ็ดโชว์ให้ รจนาไปถ่ายคลิปไปรจนา รจนาได้จักคลิปไปนอนอยู่นั่น โอ้ย เอารถละ เอาคักๆรถ ผู้สิบห้าคลิปก็เอาคักๆรถ เออสิบห้าคลิปก็จะฟ้าวลุกเด้อนอนเอาจักไป ค่ำค่อยจังลุก ผู้ใดห้องท้องแล้วเนาะ บ่ หิวข้าวอยู่นี่ บ่มีแนวกินย้านให้ฉันลงอั่น
สั่งก็สั่งมา
สั่งอันเซเว่นให้อยู่
เออฉันสั่ง สั่งอันสั่งอันนั้นสองขวดได้ก็ยัง
นี่น้ำเปล่าคือหลายอยู่คือ
สั่งแต่น้ำสองขวดไม่ฉัน
น้ำเปล่าคือบ่พากันเอามากิน
วันนี้สั่ง สั่งข้าวสองกล่องก็ได้อันเดียว เอามึงกูปลุกกูขึ้นมาสั่งเฮ็ดหยัง
มันเป็นบ้านนอนบ่
แล้วใจหายเว้ย
น้ำเปล่าคือหลายอยู่คือพากันไปสั่ง น้ำแข็งบ่ได้ติคือได้น้ำแข็งอยู่
น้ำแข็งแต่เมื่อคืนนี่เด้
ก็นั่นแหล้วคือบ่เอาน้ำมาแช่ติ
เอาคืนบ่ออกเด้เดี๋ยวนี้ยาย
น้ำก็คือบักหลาย
บ้านเฮาก็น้ำท่วมหมดแล้วเรือนฉันเที่ยวได้แต่มอเตอร์ไซค์ทางลงเรือนน่ะจั่งใดบัดนี้
เอา แต่ว่าอีพ่อใหญ่ว่าอั่น สะพานขาด
อืม
สะพานบ้านยางบัดนี้
เฮ้ยขาดหมดต้นนั่น
อืม
ต้นนั้นยางที่อันอัน ถัดจากเรือนฉันไปน่ะ
โค่นติ
โค่นลงเลยแล้วนาพญาหนวดแขก
มันเซาะเนาะ
เฮ้ยน้ำอีพ่ออีแม่นายายหนงก็ขาดไปแล้ว
น้ำห้วยเนาะ
ก็สิได้ย่างข้ามสะพานเมียเรือนแหละ ของเด้บัดนี้สิได้ไปจั่งใดเอารถจอดไว้วัดซอยเอา เป็นเสื้อผ้าเป็นอิหยัง บักหลาย โอ๊ยบ่อยากคิดสภาพ
เป็นใดบุนายกนายเออก็ได้ นายกอบตแหมว่าเป็นนายกนี่เด้พี่น้อง
ลูกฉันน่าได้เป็นนายกให้
นายกอบตนี่มันเป็นจั่งใดบ่บ่บ้านเบิ่งเมียงบ่บุ
โอ้ย
เว้าผ่านสื่อนี่แหละ
เบิ่งให้แหน่เด้อ
เออเบิ่งให้แหน่แต่ทางอั่นไป
บ่แม่นเบิ่งซื่อๆเด้เข้าไปเบิ่งเฮ็ดให้นำแหน่เด้อ
แต่ทางไปนาก็บ่ทันได้เฮ็ดให้เท่าปานนี้อยู่
เอ้าเรือน
จนว่าสิแล้วปีสิ้นปีไปซื่อๆจนว่าสิฮอดยามเกี่ยวข้าวยามเก่าแล้ว
ฉันอยากได้ใส่เฮลิคอปเตอร์อยู่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหนทางให้อยู่
ยายใส่เฮลิคอปเตอร์ไปหย่อนเอาข้าว เอามาตาก
บ่มีรถบ่มีรถแก่ เอ้ยถามพี่ยุทธก็กินข้าวยังสิให้เฉินหลงสั่งให้ เฒ่าใหญ่เฮ้ยใหญ่กินข้าวเซเว่นบ่
อืม
ข้าวเซเว่นเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง เออ
อันผู้ใดว่าเฮ็ดบ่โดนเฮ็ดบ่นานเฮ็ดบ่ยากแล้วบ่เฮ็ดให้แหน่
เอาเอาเอาเพิ่นสิหลับ